สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับก็เป็นวันที่สบายใจพรุ่งนี้ก็ได้หยุดงานกันแล้วนะครับ วันนี้ขอเริ่มเรื่องที่เชื้อโรคอีโคไลที่ทุกคนกำลังหวาดวิตกอยู่นะครับขอนำเสนอความคืบหน้าว่าในเยอรมนีตอนนี้ก็มีทารกอีก2คนนะครับเสียชีวิตนะครับโดยรวมแล้วปรากฏว่าแบคทีเรียอีโคไลสายพันธุ์ O104 นี้ยังอาละวาดไม่หยุดครับ ในเยอรมนีนี่ตอนนี้ก็มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น36รายนะครับล้มป่วยมากกว่า 3,100 รายนะครับส่วนอีก1รายนี่อยู่ในสวีเดนนะครับแล้วก็อีก 2,800 รายนี่ ที่อยู่ในเยอรมันเนี่ยที่เหลืออยู่ในอีก 12 ประเทศใน EU นะครับในอเมริกาก็พบคนติดเชื้อเพิ่มอีก 1-2 รายนะครับ ที่น่าสนใจคือศูนย์ควบคุมโรคแห่งชาตินี้แถลงสรุปเป็นครั้งแรกว่าต้นตอนี่เชื้ออีโคไลมาจากถั่วงอกหรือต้นอ่อนของผักบางชนิดที่เพาะในฟาร์มสารปลอดพิษนะครับในแคว้นโลเออร์แซกโซนีของภาคเหนือเยอรมัน แล้วก็มีการตรวจแกะรอยผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่มีอาการท้องร่วงรุนแรงถ่ายเป็นเลือดและไตวายไปจนถึงร้านอาหารที่ผู้ป่วยไปรับประทานอาหารนะครับก็เลยเจอว่าอ๋อมันเป็นไปได้ที่มันจะฝังตัวอยู่บนเมล็ดถั่วหรือพืชผักที่ถูกนำเข้ามาจากหลายประเทศทั่วโลก การสรุปถึงที่มาที่ไปของเชื้ออีโคไล O104 นี่ก็ได้ทำให้ทางการเยอรมนียกเลิกคำเตือนการรับประทานแตงกวามะเขือเทศผักกาดหอมและพืชผักอื่นๆแล้วก็หลังจากที่ในช่วงแรกๆระบุว่าต้นตอเชื้ออีโคไลมาจากแตงกวาสเปนนี่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่สักเท่าไหร่นะครับทำให้ประชาชนทั่ว EU ก็แตกตื่นเกษตรกรขายสินค้าไม่ได้สร้างความสูญเสียอย่างมหาศาลจน EU ก็เสนอเงินชดเชยให้เกษตรกรถึง210ล้านยูโรประมาณ 9,000 กว่าล้านบาทนะครับแค่แถลงข่าวผิดนี่ก็เป็นเรื่องนะครับแตงกวาสเปนเจ๊งไปเลยนะครับ สุดท้ายนี่เขาก็ยังบอกว่ายังต้องระวังอยู่นะครับแล้วสหรัฐก็แนะนำให้เด็กวัยเยาว์นะครับเด็กเล็กผู้สูงอายุสตรีมีครรภ์ผู้ที่มีระบบภูมิต้านทานต่ำนี่ให้หลีกเลี่ยงการรับประทานถั่วงอกและต้นอ่อนของผักต่างๆนะซึ่งจะต้องทำให้สุกก่อนแล้วก็ พวกถั่วงอกต้นอ่อนของผักต่างๆที่นิยมใช้เป็นส่วนผสมของสลัดผักสดและแซนด์วิชนี่ต้องระวังนะครับเพราะว่ากระบวนการเพาะในที่อับชื้นที่อุณหภูมิ 38 องศาเซลเซียสนี่จะทำให้แบคทีเรียต่างๆเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ซึ่ง จริงๆแล้วถ้าดูไปในปี 2539 ก็เคยมีการระบาดครั้งใหญ่เรื่องโรคท้องร่วงนี้นะครับทำให้ผู้เสียชีวิตถึง 11 รายล้มป่วยกว่า 9,000 คนในญี่ปุ่นเมื่อปี 2539 ทีนี้พอกลับมาดูเรื่องของคนไทยนะครับคนไทยก็พบว่าในช่วง 5 เดือนที่ผ่านมาเรื่องอาหารเป็นพิษนี่มีประมาณ 40,000 รายครับไปดูกันครับทางด้านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเผยว่า ใน 5 เดือนแรกนี่พบคนไทยป่วยอาหารเป็นพิษสะสมกว่า 40,000 รายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดทางด้านอีสานนะครับอำนาจเจริญอุดรธานีขอนแก่นนครพนมอุบลราชธานีที่ป่วยมากที่สุด แล้วก็ แต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตนะครับการป้องกันพิษนี่ควรจะล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสมัยใหม่ที่นิยมแช่อาหารเย็นๆไว้ในตู้เย็นนะครับแล้วก็ไปอุ่นให้ร้อนในไมโครเวฟนี่ต้องอุ่นให้ร้อนจัดจริงๆนะครับจะได้ฆ่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียได้นะครับรวมถึงเชื้ออีโคไล แล้วการรับประทานอาหารแบบสุกๆดิบๆแบบในอีสานนี่มักจะพบการปนเปื้อนเชื้อจากอาหารนะครับถ้าหากพบผู้ป่วยที่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนี่ให้ติดต่อไปที่ 1422 นะครับศูนย์บริการข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขซึ่งจริงๆเรื่องของโรคท้องร่วงนี่เป็นเรื่องอันตรายพอสมควรนะครับเมื่อสงกรานต์ 3-4 ปีที่แล้วตัวผมเองก็มีประสบการณ์ไปกินโอเลี้ยงแถวรถข้างถนนที่เขียนว่ากาแฟโบราณนะได้เรื่องเลยครับเข้าโรงพยาบาลไปท้องเสีย 18 ครั้งติดต่อกันเกือบเป็นลมไปนะเสียเงินไป 3-4 หมื่นบาทนะครับเพราะนั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันนะครับขนาดเราหนุ่มๆสาวๆยังเกือบจะเป็นลมนะถ้าท้องเสียติดกันคนแก่จะขนาดไหนนะครับมาดูเทคโนโลยีแห่งอนาคตครับเรื่องของรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งอีกไม่นานเนี่ยคงไม่ต้องมีการมานั่ง ง้อสถานีบริการน้ำมันหรือแก๊ส G หรือแก๊ส NGV อีกต่อไปเพียงแค่เสียบปลั๊กไฟฟ้าที่บ้านรถเราก็จะทำงานได้นี่คือตัวต้นแบบของรถนะครับสวยมากนะครับเห็นแล้วก็แทบจะทิ้งรถคันเก่าของเราไปเลยนะครับสิ่งเหล่านี้กำลังมาครับไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันไม่ใช่เรื่องในนิยายวิทยาศาสตร์เพราะที่งาน Computex ที่ประเทศไต้หวันเนี่ยนะครับทั้งกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากเยอรมนี ค่ายยักษ์อย่างเช่น Audi นะครับ BMW Daimler Porsche Volkswagen นี่เขารวมตัวกันเขาเรียกว่าเป็นพันธมิตร Home Plug Power Line Alliance เพื่อจะปรับปรุงนะครับทดสอบระบบการชาร์จไฟของ Home Plug นะครับซึ่งจะเป็นมาตรฐานการชาร์จไฟของรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า หมายความว่าถ้าจะใช้ชาร์จไฟรถยนต์นี่มันต้องพัฒนาเรื่องของปลั๊กไฟขึ้นมาอีกประเภทหนึ่งนะครับไฟตามบ้านอาจจะยังไม่เหมาะสมต้องมีการดัดแปลงนะครับแต่เขาพยายามให้ดัดแปลงน้อยที่สุดโดยการที่เขาจะพยายามสร้างโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จไฟเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่อัจฉริยะแล้วก็มี Home Plug GP ที่เป็นมาตรฐานนะครับสามารถจะชาร์จไฟได้ทั้งโหมด AC คือไฟฟ้ากระแสสลับและกระแสตรง Home Plug Power Line Alliance นี่นะครับเป็นกลุ่มพันธมิตรมาตรฐานอุปกรณ์เครือข่ายรับส่งข้อมูลผ่านไฟในบ้านด้วยข้อดีก็คือไม่ต้องเดินสายเครือข่ายใหม่ที่สำคัญก็คือเรื่องของประหยัดพลังงานนะครับแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้สายไฟฟ้าในบ้านทั้งหมดในการรับส่งข้อมูล รวมถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และล่าสุดคือรถยนต์นะครับแล้วก็จะใช้สามารถส่งพวกภาพยนตร์ High Definition เพลงดิจิทัลนะครับซึ่งตอนนี้ทางกลุ่มบริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรม IT 65 บริษัทนี่กำลังพยายามกำหนดสเปคทำการตลาดและโปรแกรมรับรองเพื่อเร่งรัดให้มีการยอมรับในเครือข่ายสายไฟฟ้ามากขึ้นนะครับนั่นคือเทคโนโลยีที่กำลังมานะครับอีก 2-3 ปีข้างหน้าคงจะมาถึงเมืองไทยนะครับถัดมาครับเรื่องของกระแสโซเชียลมีเดียออนไลน์เรื่องของเว็บไซต์เรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ในแง่ของ case study นะครับมันมี case study อันหนึ่งของ Pepsi กับ Coke นะครับมาดูกันครับ ตัวอย่างเช่น Pepsi นี่เขาพยายามทำเรื่องของโซเชียลมีเดียในแง่ของ Pepsi Refresh Project ใช้งบประมาณไปประมาณ 30 ล้านเหรียญสหรัฐคูณเงิน 30 เงินไทยก็ประมาณสักเกือบเกือบพันล้านบาท ปรากฏว่ายอดขาย Pepsi ไม่ได้ขึ้นครับ แถมยังซวยตกลงไปอีกถึง 5% ในอเมริกานะครับเนื่องจากว่า Pepsi นี่ พยายามจะใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียในด้านของการขาย แต่จริงๆแล้วโซเชียลมีเดียหรือพวกเว็บพวกบล็อกพวก Facebook ต่างๆนี่เอาไว้ใช้เพื่อทำให้เป็นการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าครับไม่ได้เป็นช่องทางการขาย ในขณะที่โค้กนี่เข้ามาถูกทางเขายังโฆษณาทำการตลาดแบบดั้งเดิมอยู่นะครับทำให้เป๊ปซี่เป็นครั้งแรกที่ถูกลดตำแหน่งจากเดิมอันดับ 2 แย่แล้วแย่อยู่แล้วนะครับก็ลดลงมาอยู่เหลืออันดับ 3 โดยที่ไดเอทโค้กแซงขึ้นมาเป็นอันดับ 2 แทนเป๊ปซี่นะครับตลาดเครื่องดื่ม soft drink ในอเมริกานี่มูลค่าประมาณ 7.4 หมื่นล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าเป๊ปซี่ลดลงไป 5%นี่เสียส่วนแบ่งไปจะทำให้สูญเสียมากถึง 350 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วผลลัพธ์จากโครงการ Refresh Project ของ Pepsi ที่เขาเรียกล้มเหลวเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีคนคลิกเข้าไปว่าชอบเนี่ยแค่ 3.5 ล้านคนนะไอ้คำว่าไลค์ 3.5 ล้านนะครับใน Facebook แต่โค้กนี่มีคนคลิกว่าไลค์หรือชอบเนี่ยมากถึง 23 ล้านมากกว่า เป๊ปซี่ถึง 7 เท่านะครับแสดงว่าโค้กนี่ประสบความสำเร็จมากกว่าเป๊ปซี่นะครับในขณะที่มาดูจำนวน follower คนติดตาม Twitter ของ Pepsi มีแค่ 60,000 คน ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับแสดงว่าโซเชียลมีเดียของ Pepsi นี่ไม่ได้ผลนะครับหรือตัวโปรเจกต์เอง Refresh Project นะครับอาจจะไม่ได้เรื่องคนก็เลยไม่ค่อยสนใจนะครับเพราะนั้นเอง ก็เมื่อเทียบกับดาราคนหนึ่งชื่อชาลีชีนนี่เขาทำเว็บไซต์ทำ Twitter แค่เดือนเดียวมีคนติดตามเขาเกือบ 3 ล้านคนนะครับในเมืองไทยนี่ในระดับที่มีคนติดตามก็จะมีอยู่ 3 ท่านที่ชัดๆ เป็นผู้ชายทั้งหมดเลยคือคุณอภิสิทธิ์นะครับนายกอภิสิทธิ์แล้วก็มีคุณวูดดี้แล้วก็มีคุณนิชคุณนะครับอยู่ในประมาณ150,000ถึง200,000 กว่าๆนะครับหมายถึงก่อนเลือกตั้งนะครับ ทีนี้ เคสอันนี้ในอเมริกาก็เป็นเคสที่น่าสนใจบทเรียนที่ดีสำนักการตลาดนะครับเพราะว่าอย่าเอาช่องทางของโซเชียลมีเดียมาเป็นช่องทางการขายนะครับเพราะมันเป็นช่องทางที่ผิดและส่งผลกระทบในระยะยาวนะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยเอาไว้ทำให้เกิดสร้างความสัมพันธ์ความรู้สึกดีนะครับถ้าเกิดเอาโซเชียลมีเดีย Twitter Facebook บล็อกต่างๆเว็บไซต์ต่างๆมาใช้ขายของเนี่ยสังคมออนไลน์จะกลายเป็นสังคมขยะนะครับเป็น social spam นะครับก็เป็นการใช้อย่างไม่ค่อยถูกวิธีเท่าไหร่นะครับตอนนี้พักโฆษณาสักครู่ครับ ครับมาต่อกันที่เรื่องของอาหารนะครับมีคนพยากรณ์ไว้ว่าในอนาคตอีกไม่เกิน 10 ปีนี้เรื่องของพลังงานกับอาหารจะเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเรามาดูว่าในเครือเบทาโกปัจจุบันเขาทำธุรกิจยังไงนะครับ เครือเบทาโกนี่เขาบอกว่าปัจจุบันสินค้าแปรรูปนี่เขารู้ว่าเป็นเทรนด์ของผู้บริโภคนะครับแต่การที่เขาจะไป launch สินค้าพวกนี้หรือไปสร้างแบรนด์สินค้าพวกนี้เนี่ยยังไม่ถึงเวลาเนื่องจากเครือเบทาโกนี่จะเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมเกษตรจาก B2B ที่มีคู่ค้าไม่กี่ร้อยรายนะครับ B2B คือ business to business นะครับคือขายส่งเป็นหลักขายให้กับลูกค้าที่เป็น food service รายใหญ่ๆเป็นหลักแค่นี้ก็มีมูลค่าขายเป็นพันล้านหมื่นล้านแล้วแต่ mass product นะครับที่เอาไปวางขายตาม 7-Eleven Family Mart เนี่ยไม่ค่อยถนัดและต้องตอบโจทย์คนถึง 5-7 ล้านคนนะครับเพราะนั้นก็ยังไม่เข้าใจดีพอนะครับแต่ว่าก็ยังคิดว่าในอนาคตอันใกล้ก็คงจะทำประชาสัมพันธ์กันในวงกว้างมากกว่านี้นะครับปัจจุบันก็มี 3 แบรนด์ในการทำตลาดคือ S Pure หมู SPL ไก่และ SPL ไข่เจาะกลุ่มนะครับส่วนกลุ่ม Premium High Meat เจาะกลุ่ม Standard แล้วกลุ่มอาหารแปรรูป Better Food ก็เช่นเดียวกันนะครับมียอดขายรวมประมาณ 8,000 ล้านบาทนะครับส่วนไส้กรอกก็มียอดขายประมาณ 3,000 ล้านนะฮะ High Meat อีกประมาณ 3,000 ล้าน SPL ประมาณ 500-600 ล้านตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับโดยบริษัทเบทาโกรนี่เป็นที่ขายเนื้อสัตว์เนื้อไก่เนื้อหมู 100% ให้กับเครือเดอะมอลล์เลยนะครับขณะเดียวกันเบทาโกรช็อปซึ่งเป็นร้านค้าส่งบริษัทเนี่ยเป็นพระเอกของบริษัทเลยนะครับ ในแง่ของ consumer product ที่เป็นอาหารการกินนี่บริษัทก็เริ่มเอานักร้องนำแห่งวง Groove Rider บุรินทร์บุญวิสุทธ์มาเป็น brand ambassador แบรนด์ SPL แล้วก็มีใช้คุณจุ๋ยวรัทยามาทำประชาสัมพันธ์ให้กับแบรนด์ High Meat นะครับที่ผ่านมาไม่ได้มุ่งสื่อสารทางด้านโฆษณามากนักมักจะเน้นที่จุดขายหรือประชาสัมพันธ์มากกว่านะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เบทาโกรบอกว่าพร้อมและมี volume มีช่องทางจัดจำหน่ายมีฐานลูกค้าพอก็จะหันมาทำตรงนี้มากขึ้น ตอนนี้บริษัทก็เติบโตปีละ 15% สบายๆนะครับก็ไม่ได้กังวลอะไรเท่าไหร่นะฮะ แต่จริงๆแล้วตัวพระเอกของเบทาโกรช็อปเนี่ยคือโมเดลคือร้านค้าส่งฮะมุ่งเจาะกลุ่มลูกค้ารายใหญ่ๆซื้อทีหนึ่งหลายๆเป็นกระสอบกระสอบว่างั้นเถอะนะครับกลุ่ม food service พวกร้านค้าพวกผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆในต่างจังหวัดโรงแรมนะครับสถาบันต่างๆเช่นวัดโรงเรียนพวกนี้จะซื้อเยอะนะครับแล้วก็จะมีร้านค้าส่งเบทาโกช็อปนี่ในพื้นที่ให้บริการครอบคลุม5กิโลเมตรในแต่ละสาขานะครับแล้วก็มีบริการตัดแต่งเนื้อสัตว์ตามความต้องการของลูกค้า ซึ่ง ตอนนี้นี่ก็ตั้งเป้าว่า2ปีนี่จะเพิ่มสัดส่วนลูก 85% จาก food service ใหญ่ๆนี่นะครับจะเพิ่มเป็น 90% ขณะที่ลูกค้าที่เป็น individual หรือผู้บริโภคแต่ละรายเนี่ยเขาก็แค่ 10-15% เขาก็พอใจแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มีแผนจะปรับร้านเป็นรูปแบบ convenience store ค้าปลีกแบบ 7-Eleven หรือ Family Mart แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าไม่ได้เน้นตรงนั้นกลยุทธ์นี่เป็นคนละเรื่องกันนะครับส่วนร้านค้าที่อยู่ในจังหวัดเล็กๆนี่ยอดขายเขาประมาณ2ล้านบาทต่อเดือนแต่ที่อยู่ในจังหวัดใหญ่ๆนี่ยอดขายต่อร้านค้าห้องแถวนี่นะครับ2ห้องแถวประมาณ15ล้านบาทต่อเดือนนะฮะซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่า food service ตรงนี้ขยายมากขึ้นเบทาโกก็อาจจะมาขายน้ำมันพืชข้าว packaging ต่างๆเข้าไปด้วยนะครับ ถัดมาครับไปอีกข่าวหนึ่งครับเรื่องของ e-marketing ผมมีตัวอย่างของจังหวัดกาญจนบุรีcity.com นะครับเป็นกรณีศึกษาเครื่องมือทางการตลาดที่ได้ผลและลงทุนน้อยมากเลยไปดูกันครับ ช่วงเวลาไม่ถึง1ปีนี้มีคนเข้าไปชมเว็บไซต์อบจ.กาญจนบุรีมากกว่า5ล้านคนนะครับเข้ามาวันหนึ่งตั้งเกือบ 20,000 คนนะครับปีหนึ่งประมาณ5ล้านคนได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาทำภาษาเพิ่มขึ้นครับมีประมาณ10ภาษานะครับกาญจนบุรี city.com นี่ลองคีย์เข้าไปดูนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือการตลาดที่ดีมากมีทั้งภาษาไทยอังกฤษรัสเซียเยอรมันฝรั่งเศสจีนเกาหลีเวียดนามและอาหรับิกนะครับซึ่งถ้าหากอยากให้ครอบคลุมทั้งโลกจริงๆอนาคตอาจจะต้องเพิ่มภาษาดัตช์สเปนโปรตุเกสสวาฮิลีฮินดีเบงกาลีสวีดิชนอร์เวย์และมาเลเข้าไปด้วยนะครับหรืออาจจะเพิ่มภาษาพม่าอีกหนึ่งภาษาก็ยังเป็นไปได้นะครับซึ่งหากต้องการรู้เรื่องของข้อความภาษาจีนก็คลิกไปที่ธงชาติจีนที่อยู่ด้านบนนะครับเขาก็จะบรรยายเป็นภาษาจีนให้ฟังนะครับ อย่างเช่นว่ากล้วยทอดกรอบปรุงรสของกลุ่มสตรีพัฒนากล้วยน้ำว้าไทยกาญจนบุรีที่มีทั้งรสไก่รสปาปริก้ารสสาหร่ายรสกุ้งนี่คนรัสเซียก็ยังนิยมกินนะครับนิยมซื้อโดยไปรู้ข้อมูลจากเว็บไซต์กาญจนบุรี city .com ซึ่งเขาสามารถอ่านข้อมูลได้เป็นภาษารัสเซียนะครับแล้วปัจจุบันนี้คนเวียดนามที่มาเที่ยวกาญจนบุรีก็ไม่ต้องมีไกด์ทัวร์ครับเพราะแหล่งท่องเที่ยวทุกอย่างนะครับทางธรรมชาติทางประวัติศาสตร์มีบรรยายไว้เป็นภาษายวนหมดเลยนะครับและอีกภาษา9ภาษาอย่างละเอียดส่วนพวกเกาหลีญี่ปุ่นคนจีนก็ชอบเข้าเว็บกาญจนบุรี city .com มาดูสนามกอล์ฟมาดูเส้นทางคมนาคมขนส่งนะครับแล้วก็ดูว่าจากสนามบินสุวรรณภูมิจะมาถึงจังหวัดกาญจนบุรีตรงไหนยังไงมีร้านอาหารอะไรบ้างหยุดรถตรงไหนนะครับเพราะฉะนั้นเอง เว็บไซต์ของกาญจนบุรี city .com นี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับจังหวัดอื่นๆนะครับโดยเฉพาะพวกโอท็อปทั้งหลายแหล่นะครับน่าจะหันมาพัฒนาเว็บไซต์ให้ดียิ่งกว่านี้นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวที่ได้ผลมากๆเลยนะครับถัดมาครับไปดูเรื่องของสหรัฐครับแฟชั่นเสื้อผ้าสหรัฐนี่ก็มีผลกระทบจากต้นทุนที่มันพุ่งขึ้นนะครับแล้วเศรษฐกิจสหรัฐเองก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวสักเท่าไหร่ยอดขายเดือนพฤษภาคมนี่ตกกันทั่วหน้าครับจากราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นและต้นทุนน้ำมันเบนซินที่พุ่งทะยานขึ้นนั้นได้ส่งให้ลูกค้าในสหรัฐอเมริกาเริ่มวิตกกังวลนะครับหันมาควบคุมงบประมาณการจับจ่ายสินค้าตนเองมากขึ้นตัวอย่าง Limited Brand เจ้าของแบรนด์ชุดชั้นในชื่อดัง Victoria's Secret นะครับ รายได้ต่อสาขาเติบโตขึ้น 6% น้อยมากนะครับปกติเขาโตมากกว่านี้หลายเท่านะครับโตประมาณ 8% ปกติแล้วส่วนยอดขายของ Gap นะครับซึ่งเป็นค้าปลีกเสื้อผ้ารายใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกายอดขายตกลงมา 4% นะครับมากกว่า 5 เท่าจากที่บรรดานักวิเคราะห์คาดการไว้ เนื่องจากราคาฝ้ายในตลาดโลกนี่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับราคาน้ำมันตลาดโลกก็พุ่งขึ้นค่าแรงงานในเอเชียก็พุ่งขึ้นอีกนะครับถ้ามาเมืองไทยอีกปีหนึ่งถ้าทำตามที่นโยบายนักการเมืองคงจะค่าแรงพุ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นส่งผลให้ราคาเสื้อผ้าของสหรัฐเนี่ยก็ต้องปรับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับเศรษฐกิจก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเอกชนทั่วสหรัฐอเมริกามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเพียงแค่ประมาณ 40,000 ตำแหน่งซึ่งเป็นระดับต่ำสุดครับปกตินี่ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 150,000 ตำแหน่งนะครับต่างกันเยอะมหาศาลทีเดียวนะฮะเพราะเศรษฐกิจสหรัฐก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มีผลกระทบถึงหุ้นบ้านเราด้วยเขาก็ขนเงินกลับไปกันหมดแล้ว 70,000 ล้านบาทนะครับในเดือนพฤษภาคมนะฮะ มาดูในสหรัฐกันต่อครับแก๊ปค้าปลีกรายใหญ่นี่ก็มียอดขายตกลงเป็นครั้งที่ 3 ในรอบ 4 เดือนนะครับแล้วที่ชัดเจนก็คือ Banana Republic ยอดขายก็ตกลงมาถึง 6% ส่วน Hot Top Inc เสื้อผ้าค้าปลีกวัยรุ่นนะครับก็พลาดเป้าเช่นเดียวกันนะครับจะมีก็พวกเสื้อผ้าแบรนด์หรูๆอย่าง Saks Inc นะครับที่กลุ่มเป้าหมายมีตังหน่อยก็ไม่กระทบกระเทือนนะครับยังคงเติบโตขึ้น 20% เช่นเดียวกับห้าง Nordstrom Inc ก็ยอดขายโตขึ้นประมาณ 8% นะครับนั่นคือรายงานของแฟชั่นในสหรัฐนะครับร้านค้าปลีกเขาก็ได้ผลกระทบมาดู SME ไทยรายหนึ่งครับสินค้านิกิพารานะครับเจ้าของเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพาราครับ
โรงงานเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ไม้ยางพาราวูดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันมีความยากลำบากในการทำมากกว่าไม้ประเภทอื่นยังไงครับ
จริงๆว่าตามความเป็นจริงแล้วนะผมคิดว่าง่ายกว่านะครับ
อ่า
เพราะว่าเป็นไม้ซึ่งไม่เป็นไม้หวงห้ามแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นไม้นะฮะในต่างชาติเขาไม่ถือว่าเป็นไม้นะครับก็เหมือนกับพืช ทั่วไปเป็นผักอะไรพวกนี้เป็นต้นนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการใช้ไม้ยางพาราไม่ถือว่าเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติเพราะถึงยังไงก็ตามจำเป็นต้องโค่นทิ้งอยู่แล้ว
ครับ
วัตถุประสงค์ในการปลูกต้นยางพารามันคนละเรื่องกัน
ครับ
เราปลูกเพื่อต้องการเอาน้ำยางมาใช้
อ่า
แต่ว่านี่เป็นผลพลอยได้ต่างหาก
ฮะ
นะเพราะฉะนั้นในต่างชาติเขา happy มากในการที่จะใช้เป็นพวกยางพาราเพียงแต่ว่าปัจจุบันแพร่หลายมากที่สุดคือประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นเอง
ครับ
อเมริกาเองเพิ่งจะมาแพร่หลายและรู้จักมาไม่ถึง10 ปี นะชาติอื่นก็ยังบางประเทศยังไม่เคยรู้เรื่องนะฮะ
ครับโรงงานนี้ทำมากี่ปีแล้วครับ
ผมเปิดกิจการนี้มาปัจจุบันปีนี้เป็นปีที่41แล้วครับ
เรื่องราคา
ครับการแข่งขันเรื่องราคาว่าตามความเป็นจริงแล้วค่อนข้างสูงนะฮะเพราะต้นทุนมันแพงขึ้นมาทุกปี
ครับ
ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบนะแล้ววัตถุจำเป็นต่างๆโดยเฉพาะตัวค่าแรงงานนะเมื่อไปเทียบกับประเทศคู่แข่งซึ่งมีทั้งประเทศจีนมีทั้งประเทศเวียดนามและในอนาคตอันใกล้ก็จะมีทั้ง กัมพูชาลาวเขมรเป็นต้น พม่าด้วยนะฮะผมมั่นใจนะอีกไม่เกิน10 ปีนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้ค่อนข้างแข่งขันสูงมาทีเดียว
ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหน
ครับโดยทั่วไปปัจจุบันคือที่มีการทำอยู่นะถ้าเฉพาะบริษัทผมทำเฉพาะตลาดญี่ปุ่นแห่งเดียวเท่านั้นเองนะแต่บริษัทอื่นๆก็คือมีการทำทั่วกันหมด
เหตุผล เหตุ
ก็ที่มีเงินซื้อเยอะก็ซื้อทั้งอเมริกาด้วยส่วนที่ผมทำเฉพาะญี่ปุ่นเพียงแห่งเดียวนะเนื่องจากว่าเราเองบุกเบิกแล้วก่อตั้งเริ่มจากประเทศญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นเองเขาเอง นิดความต้องการเรื่องคุณภาพสูงมากทีเดียว
ครับ
แล้วเราเองก็ทำมาแล้วสามารถสนองความต้องการของเขาได้
ครับ
โดยที่จากจุดเริ่มต้นเมื่อประมาณ30 ปีก่อน
ครับ
ก็ได้รับการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีทางด้าน เทคนิควิธีการผลิตการควบคุมคุณภาพทั้งหมดจากญี่ปุ่นเอง
ครับ
และก็ยังพอได้ครับเราเลยไม่เดือดร้อนที่จะไปเปิดตลาดที่อื่น
ครับในส่วนเป็นว่าดีไซน์เนี่ยคล้ายๆกันหมดหรือเปล่าพอเขามีดีไซน์คล้ายหมดเขาก็ดูราคา
อ๋อไม่ครับคือส่วนใหญ่แล้วผู้เข้าไปสัมผัสก็จะบอกนี่แปลกดีนะ
ฮะ
ดีไซน์ไม่เหมือนเจ้าอื่นเลย
อ่า
บางคนที่ก็มาซื้อนะเขาก็บอกเขาพอใจคือลูกค้ามันแบ่งได้หลายเกรดด้วยกันนะบางคนถ้าเขามีฐานะหน่อย
ฮะ
เขาไม่ worry เรื่องการเงิน
ฮะ
ถ้าเขาพอใจสักอย่างนะเขาไม่ถามเรื่องราคาไม่ต่อรองราคาเอานี้ชุดนั้นชุดนี้ซื้อไปเลย
ที่ว่าแพงก็นี่แพงกว่าของคนอื่นในประเทศนี่สักกี่เปอร์เซ็นต์เวลาไปออกงาน
คือจริงๆถ้าเราต้องพูดในประเด็นที่ว่าเนื่องจากไม่มี ข้อเปรียบเทียบที่ถูกต้องในแง่คุณภาพนะฮะแต่ถ้าดูเผินๆนะฮะ
ครับ อ่า
ก็คงแพงกว่าประมาณ 20-30%
อ่าฮะ ธุรกิจนี้กำไรสักกี่เปอร์เซ็นต์หลังจากหักค่าใช้จ่ายหักภาษีหักทุกอย่างแล้ว
จริงๆเราเคยมีผลการดำเนินที่ประมาณ 5-10% แต่ปัจจุบันที่ผ่านมาอยู่แล้วว่าของการขาดทุนทั้งสิ้นแล้ว
ครับ <laughs> เพราะอะไร
ครับสาเหตุการขาดทุนก็เนื่องจากว่า มันมีคู่แข่งสูงทำให้เราถึงแม้ต้นทุนจะสูงแล้วก็ต้องพยายามกัดฟันทำอยู่ใน
คุณภาพที่ดีราคาแพงอา
ราคาเดิมตลอดเวลา นะ ซึ่งลูกค้าก็เป็นลูกค้าเก่าแก่นะน่าเห็นใจเขาก็พยายามโชว์ราคาที่เขาขายว่าเขาก็ไม่สามารถกระถิบได้เพราะชาวบ้านเขาก็ไปซื้อจาก เมืองจีนบ้างจากเวียดนามบ้างมาตีแข่งกัน
แล้วไม่มีทางจะทำไงให้กำไรมันเพิ่มมากขึ้นเหรอครับ
ครับนี่คือนโยบายซึ่งเรามา ออกงาน
ครับ
เรามาจัด ตลาดภายในประเทศแล้วก็จะมาเปิดตัวที่ InSquare ในครั้งนี้
ก็คือตลาดในประเทศยังไม่ค่อยได้ทำเท่าไร
อ๋อยังไม่มีการทำเลยนะ
อ๋อ
มีแค่ไปแจมออกงานทาง เมืองทองธานีมา 3-4 ครั้งมาแล้วแค่นั้นเองเพื่อเป็นการ survey ว่าตลาดภายในประเทศเขาตอบรับในรูปแบบคุณภาพของเราหรือเปล่า ในราคาของเรามีความเป็นไปได้หรือเปล่า
ครับ
ถึงแม้ออกงานมา 3-4 ครั้งขาดทุนทั้งหมดนะ
เพราะราคาเราสูงกว่าแถวบ้านเขาเราต้องการคุณภาพดี
ใช่ครับใช่แต่ว่า ใช่ครับแต่จากการสัมผัสแล้วก็เข้าใจว่ามันมีความเป็นไปได้
มีอะไรจะเพิ่มเติมไหม
ครับผมก็คิดว่า ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ พวกเราทุกคนก็คงจะมีโอกาสมาพบกันที่ InSquare นะครับถ้าสำหรับบริษัทนิกาพลาวุแล้วก็เนื่องจากเราทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้เจาะจงเรื่องของคุณภาพโดยตรง ขอเชิญมาพบที่ชั้น 5 นะครับ
ครับเรื่องของสินค้าเฟอร์นิเจอร์เรื่องของเสื้อผ้าอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้คร่าวๆก็คือว่า จากเมืองจีนนี่ปลายปีข้างหน้านี่ก็จะเห็นได้ชัดมากขึ้นนะครับเป็นเรื่องที่อันตรายสำหรับ SME ไทยถ้ายังไม่เร่งปรับตัวนะครับก็พูดหลายครั้งแล้วในรายการนี้นะครับเพราะนั้นก็เตือนกันไว้อีกครั้งหนึ่งว่าเฟอร์นิเจอร์นั้นสำหรับประเทศไทยถือว่าเป็น Sunset Industry กำลังลำบากมากเลยครับสำหรับวันนี้มีข่าวเสนอเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ครับวันอังคารหน้าสวัสดีครับ